กำลังจะเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านมาเทียส้มสภาพมันสภาพโอเคสถานที่ธรรมชาติวัดว่าหามเออเรามาได้ยินสีไปจังหวัดวัดเลยเนาะเสียงคานวัดอย่างก่อนวัดนี่บ่างสะพานแก้วสะพานแก้วไปสองคนเลยนี่ลูกกระบ๋องลูกกระบ๋องมานำโอเคแล้วใส่ดึนเส้ามาเขาทีบอกว่าเมียเขาเปลี่ยนแผนซะสุรีตายกูเลยก็เลยก็เลยได้มาเงินบ่มีจักกจี้เรียนบาะ ร้อยหนงาใจค่ะทำเนียมก่อนจ้งหนังสือเรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลยบางหน่าคนขคับนี้มุ่งมั่นจริงจังไปพูดบอกเออเออต่ำครูเฮงแท่เ,เออดอกสองมาหอด,ดานไทยรักจำปีจำปุ่ก่อนนะ นำลับภายที่ประกันภายเบอร์มาแม่เอาอยู่นี่ได้เด้อตัวเหลาแดงพไปเจอมาห้าไทยแล้วก็ต้องได้มาข่าวเจ็ดสิบเอ็ดมาเพื่อเอ,อ่อเพื่อมาซื้อตามธรรมเนียมยังบูฮู้ซื้อซื้อยังปิ้นไส้แล้วก็ปิ้นขัวสุดท้ายบม่ได้ยังจักย่างสิ่งที่ขาดบม่ได้ก็คือต้องได้เติมเน็ตกดไปนำเบิง้งไปนำบปเจอเบอร์ตัวเองเรียบร้อยมาเป็นพลังแนดงก่นปะใช่ะไปะเชี่ยเได้กิน ผัดกราเพราไข่ดาวครับผ่ดสดๆมานูกันบ้าเป็นไงพี่แพรแล้วกระเวยซื้อนั่นซื้อนี่เพราะคือไปซะละท่องกับอิ่มและอาหารก็มีและไปตอกันเลยนั่งรถจนกรหู้ซึ้ง่ปากมันหยักบางๆหายยังยังลิ้นจกสองสามคำดีกว่าเออเออแต่ หู้สึกว่าโบแมนลิลล์แล้วล่ะน่าจะกิ่นให้อิ่มเข้าสวยเลยล่ะแบบนี้นะส่วนอันนี้โบแบงก้บสามีเฮ้ยตั้เข้าทุกจังหวแล้วจะรดก่อนดีดแต่เวลาขึ้นไม่เป็นเจ้รูหาออลจอดก,ก่อนจะไจโนอเดีดดเเอะไรนี่เลยเอบเตรียมขึ้นการ ต่อไปซอกรถขึ้นเลดิฮะชื่อปีไหยปีขึ้นราคะตามนี้เลยได้ทุกคนมีไปเบิ่งสร้างหรือโบ,บไปส่วนเฮวย่านสร้างเฮ่เรื่องว่าป้ายเป็นอะไรเอ้าเราอะนี่ <laughs> ได้ปีมาแล้วก็ไปเล็กเอาเกเอเรเอรองเท้าป้ายยางไปขึ้นรถแบบนี้นะรถจอดถ่าเฮเยียนสายล่อยู่ ขึ้นเดินเชื่อนั่นชื่อนติดมือไปนำเด้ทุกคนขึ้นรถมากระพากันทายรู้ หดแรงจนบ่มีคนเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฟ้าวสายเกือบไปอย่างวะได้เลิกงามยามดีแล้วไปปั๊ดนี้เขาจะพาไปยางสงขว่จะครอบหนึงก่อนโอ้ยโอ้ยแสงตะเวีนยามแรงอย่าว่าซองหน่าซองตาแต่กระบอกเป็นอย่างพวกเขาสู่แดดทนฝุ่นเพิร์บอลน,นี่จะเห็นไม่น้ำเป็นสองสีแล้วก็เห็นฟังลาวเฮาโอเคป้าป้าไม่น้ำสองสีแว่ไถ่ฮูบก่อนเออก็คือช่ไหมสองสีท่านั้นะนะโอเคอยางตตอ ย่างไปกค่เชียวๆอยู่ทุกคนแต่กลืมความย่างไปก่อนสมความงามของขัวกับธรรมชาติไปก่อนตอนนี้นะมุมนี้งามหลายขอ,อย่างสโลโมชั่นแบบนังเอกจะปาดกันเด้อ ละเมนมานี่ไปเถอะไปเถอให้ผู้อื่นพันทยได้พันกระทาจนหอดแรงคือเฮาหันละหอดตายทางออกแล้วอันที่จริงขวาก,กะโบย้าวปันใดแต่หฮาใส้เวลาวนอยู่น้าขวานี่เป็นสมอมงพอถ่ายหัไบแลว้วจักเท่อและแล้าก็หอดเจ้าวันต่อมาเออพากันมาอย่างอี ใก็ข,ขว่แหงเนาะมาสองเธอสามเธออ๋อเมื่อวานนี้ลืมใส่หมวกเลยต้องมาถ่ายใหม่ยอมใจไม่ได้เนสนเ,เมนียของพเจ้าอีกหน่อยนี่าหน้าหน้าดำดำเอ้าสามีบอกเอาเต็มทีเอาแอ๊ดท่านั่นแล้วก็ท่านี่ท่าน,นี่อีกบอกแอ๊ให้เต็มทีเดี๋ยวจะไหนกลับแล้วสิวะ เดอร์อย่าบอกได้ว่าเมื่ออื่นให้พามาอีกเป็นมือที่สามนะอันนี้สามีเพิ่นคิดในใจซื้อดอกเออแม่ที่สุดก็อิ่มหนำสามล้านกับโ h บละพอใจละครับได้แล้วปะป๊ะพอคำมือจืดตาท่องกับพ้ากันห้องหาอาหารยางไงแต่ยางเขาไปเบิ้งวันนี้อย่างพอซื่อเพิ่นกินเลยเพิ่นสิได้แซวห้องจกเชื่อยางไว้เด้ปะป๊ะอันนะตลาดใช่ก็ห้องตลาดนิถนนคนเดินอยู่นะ เที่ยงคานเลยอันนี้ก็นั่งลินอยู่แคมปองเลยกำลังซีเข้าไป้ายางอยู่ตลาดซ่องนั้นกินหิวเข้าหวานซินซาเออกินอย่างมานี่พ่อเมียกินอย่าง,ง,งกินกุ้งเสียบ <laughs> โอเคไปนี่เด้ปิ้งกุ้งเสียบนะโอ้เป็นกระเซาะอยู่ได้เนาะจะขอเลาะบุงก่อนซะ ได้ของจินมนาแรกก็จินไปน้ำ,ย,นำนย่างเลาะไปน้ำคนมาย่างเลาะลิ่นก็หลายอยู่ได้ส่วนเฮาก็อยักเก็บภาพบรรยากาศงามๆไว้ก็ต้องได้เบือหน้าก็จะไว้เบือจนคนนั่งเฮลิปนีก็มึนไปเติบหนึ่งละกินคนเดยียวเลยนะ ถนนคุน้นเดินเชียงคาจนจะมาจากี่ครั้งก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์คือเกา่าโว่าจะเป็นบ้านทั้งสองฝาาข้างและอาหารโดยเฉพาะอาหารที่เป็นซิกเนเจอร์ของถนนคนุ้นเดินที่ไปไปมาก,ก็ต้องได้ลองก็คือปิ้งกุ้งเสียเอะเดี๋ยวเมียกุอุซาแนะนำอาหารซิกิเนเจอร์เพื่อนสดิทดี จัดภ yup. oh, no. าพนาที่สามีกินขหนียวหมูปิ้งบวยบวยต้องกินปิ้งกุ้งปลาปิ้งกุ้งเสียดไปพายมาไปซื้อโรตีใช่ไหมแล้วแล้วฝนโกิดลงมาเพื่อเกิดฝนบนนี้การกระปิดใครจะได้ยินเขาตึงตึงตึงดีจะบยก กเฟิงฮั่นเนฟิงฮั่นโรตีใจใหม่กับอันนั้นาวยังเกาะฮุเกาะเกียรน้ำยังเปิดปองบอร์ขนาดจะปิดละไมอันที่จริงอาหารที่เราบริกินมุ้ยนี่ก็คืออาหารที่เราแนะนำมาเป็นซิกเนเจอร์แหละเพราะตอนนี้อยากกินโรตีใจใหม่เฮงเฮงเชี่ยวตามกังไส้เลื่ และแล้วฮานกับปีอยากใส่ไหมได้มากินเส้นเฟร์ทำกลางสายฝนแทนกลับบ้านไปนอนดีกว่าบ๊ายบายทุกคน